สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกคน นี่เมื่อเช้านะคะ เอา <laughs> นี่เช้ามาจังไดล่ะ นี่เช้าได้อยู่ไหม นี่เช้านะคะมา อันเนี้ยคือไม่มานะคะ แต่มาอันเนี้ยคือเด้งบนล่างเลยนะคะ มานี่นะคะ แล้วก็มานี่เลยนะคะ ได้ทั้ง17ทั้ง71แล้วก็14นะคะ ทุกคนสำหรับนี้เช้าเมื่อเช้า ใครไม่เข้าใจไปย้อนคลิปนะคะ ลงให้อยู่นะ VIP ไม่มานะคะ จีนเช้า VIP ไม่มาก็คือหลุดนะคะ หลุดคือหลุดทุกคน ห่างนะคะ ห่างมาบอ ห่างรู้สึกว่าจะมาแบบเน้นๆเลยนะคะ มานี่มา0มา0แล้วที่สำคัญมาอะไรคะมา70ใช่ไหมนะคะ แล้วก็อันนี้คือได้นี่เลยนะคะ แล้วก็ได้เน้นนะคะนี่อะค่ะ70ถ้ามี10อ่ะต้องมี70อยู่แล้วนะคะ ทุกคนทุกคนจะต้องแบบกันไว้ด้วยนะคะ ใครให้แนวทางของคุณมาก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเขาให้10มาคุณต้องกัน70ไว้ด้วยนะ หนูบอกไว้เท่านี้แหละคือการแนวทางของเราก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ช้าบ้างเร็วบ้างนะคะ ทุกคน มา V ทั้งหมดเลยนะคะ3หุ้นในคลิปเดียวนะคะ ทุกคนขออภัยนะถ้ามาช้า นี่มาช้าจริง ไป3416ค่ะ ไป3416นะคะถ้าเราไม่รวมคลิปมันก็แบบเนาะทุกคนแฮมแมมแมม3416นะคะวินนะคะเล่นอะไร3416นะคะ มี16ก็ต้องมี19มี13ก็ต้องมี73นะคะทุกคน70อย่าลืม10อันนี้ไปตามสูตรไปตามสูตรนะไปตามสูตรนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่เราไปตามสูตรนะ03ค่ะนะคะ มี62ก็ต้องมี92นะคะ นะคะ ติดไว้หน่อยนะคะทุกคน3416นะคะ มี16ก็ต้องมี19 73นี่คือนี้บ่ายวีนะคะนี้บ่ายวีนะ ไปจีนนะคะทีนี้ไปจีน กี่โมงแล้วอะ51 54 58 51 54 58 51 54 58เน้นอะไร
ไม่มีแรงไม่มีพลังเยี่ยมมาได้
25 17นะคะ วินเหมือนกันนะ อยากทำแบบเช้าบ่ายไปเลยอะแต่ทำไม่ได้ แบบจะทำแบบได้ทำอะทำไม่ได้นะคะ ทำแล้วต้องมานะคะ ถ้าไม่มาก็คือ ไม่ได้อะทุกคนต้องมา มามั่งไม่มามั่งยังดีกว่าไม่มาเลยนะทำแบบว่าเดาๆไม่ได้นะคะทำแบบเดาๆไม่ได้นะคะ นี่นะคะนี่คือจีนนะคะ นี่คือจีน VIP นะคะ วันนี้วันที่11ก็เลยช้าแบบนี้แหละ3415นะคะไป3415ทุกคนสังเกตดูหน้าปกนะ ถ้าหน้าปกสีแดงคือตอนเช้านะ <laughs> สีปกหน้าสีเขียวคือตอน อะไรนะ ตอนบ่าย ไม่รู้เขาคนอื่นให้แนวทางเหมือนเราหรือเปล่านะแต่เราให้แบบนี้นะคะทุกคน ตามไปเรื่อยเดี๋ยวชินเอง3415มี15ก็ต้องมี75แล้วก็มี73นะคะทุกคนแล้วก็มีอะไรอะ45นี่นะคะ สูตร2 51 54 58นี่นะคะ
เจ๊มาม่ามีไหมครับ
นี่นะคะ บอกแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสจ้ะ ครับผม ครับผม เอา นี่เลยนะคะ สำหรับฮั่งบ่าย ฮั่งบ่าย จีนบ่ายV แล้วก็นิบ่ายV นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะ ไม่ชอบผ่านนะคะทุกคน แนวทางก็ เอาไปประกอบการตัดสินใจของทุกคนนะคะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ